สวัสดีครับ อ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับวันนี้ก็นำข่าวมาแจ้งเพิ่มเติมให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ทั่วประเทศ แจ้งข่าวล่าสุดให้พี่น้องประชาชนทุกท่านทั่วประเทศรับทราบกัน เรื่องแรกในวันนี้นะครับซึ่งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรต่างก็ถามไถ่กันมาว่าทำไมไม่มีการประชุมเมื่อวานนี้นะครับชาวนาต่างก็รอคอยกันในเรื่องของประกันรายได้เกษตรกร ซึ่งกระทรวงพาณิชย์นะครับไม่สามารถที่จะนำเรื่องของโครงการประกันรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นะครับเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.เพื่อเป็นการรับทราบได้ก็เพราะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับและก็คณะได้มีการเดินทางไปเมืองกลาสโกว์สหราชอาณาจักรเพื่อเข้าร่วมการประชุมระดับผู้นำในการประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ ยี่สิบหก ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับและนอกจากนี้ข้อมูลล่าสุดจากฐานเศรษฐกิจในตอนนี้ก็ได้มีการสอบถามไปยังฝ่ายประชาสัมพันธ์ธนาคารธกสหรือว่าทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับก็เพื่อสอบถามความคืบหน้าเกี่ยวกับการโอนเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในเรื่องของโครงการประกันรายได้ข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ในงวดที่หนึ่ง ก็ได้รับคำตอบว่าเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะครับเลื่อนการประชุมทำให้ทางธกส ไม่สามารถที่จะโอนเงินในเรื่องของโครงการประกันรายได้ข้าวให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนา เพราะสาเหตุที่สำคัญก็ต้องรอแจ้งที่ประชุมรับทราบก่อนเมื่อที่ประชุมรับทราบแล้วนะครับหลังจากนั้นภายในสามวันทางธนาคารธกสก็จะโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาแจ้งเพิ่มเติมให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับว่าทำไมถึงไม่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับก็มาที่ข่าวของเรื่องบัตรทองล่าสุดในตอนนี้กันบ้างนะครับล่าสุดทางสปสช.หรือว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ได้มีการแจ้งหลักการจ่ายชดเชยค่าบริการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในสิทธิของบัตรทองที่แยกกักตัวที่บ้านนะครับหรือว่า เอช ไอ Home Isolation นะครับหรือว่าชุมชน Community Isolation โดยเหมาจ่ายแก่สถานพยาบาลหรือหน่วยบริการ หนึ่งพัน บาทต่อรายผู้ป่วยต่อหนึ่งวันนะครับรวมระยะเวลาไม่เกินสิบสี่วันซึ่งก็จะแบ่งเป็นค่าติดตามอาการหกร้อยบาทและก็ค่าอาหารสามมื้อนะครับสี่ร้อยบาทซึ่งสถานพยาบาลหน่วยบริการที่จัดอาหารแก่ผู้ป่วยเองไม่ได้อาจจะมีการประสานกับร้านอาหารนะครับในชุมชนให้มีการดูแลจัดส่งอาหารแก่ผู้ป่วยหรือให้ผู้ป่วยสั่งผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่ที่มีการประสานไว้ ก็ภายในงบ สี่ร้อย บาทต่อ สาม มื้อได้นะครับ โดยเก็บหลักฐานสัญญาจ้างร้านอาหาร และข้อมูลการให้บริการเพื่อประโยชน์ในการติดตามตรวจสอบด้วย ส่วนกรณีที่ทางอปท.เป็นผู้จัดอาหารให้ผู้ป่วย สปสช.นะครับ ก็จะจ่ายชดเชยแก่สถานพยาบาล หรือว่าหน่วยบริการเฉพาะค่าติดตาม ในเรื่องของอาการ หกร้อย บาทต่อวันนะครับ ซึ่งพี่น้องก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หรือว่าทางสายด่วนสปสช.นะครับ เบอร์โทร หนึ่งสามสามศูนย์ และล่าสุดในตอนนี้ก็มีการเปิดเผยปฏิทินการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนตุลาคมนะครับ ก็จะมีการจ่ายในวันศุกร์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็จะจ่ายในวันพุธที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ นี้นะครับ ก็จะจ่ายในวันพฤหัสบดีที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะจ่ายในวันจันทร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะจ่ายในวันพฤหัสบดีที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะจ่ายในวันพฤหัสบดีที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะจ่ายในวันศุกร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะจ่ายในวันอังคารที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จ่ายในวันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะจ่ายในวันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะจ่ายในวันพุธที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะจ่ายในวันศุกร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มีหมายเหตุด้วย กรณีมีการเปลี่ยนแปลงปฏิทินการจ่ายเงินอุดหนุนนะครับ ทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนก็จะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเป็นลำดับต่อไปนะครับ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ ก็มีเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม สาม และก็ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆนะครับ จากศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ข่าวเรื่องต่อไปนะครับ ในตอนนี้ก็มีเพจ Facebook ได้มีการโพสต์ให้ข้อมูลสินเชื่อโดยใช้ หัวข้อว่าพ่อค้าแม่ค้าเฮ ธนาคารออมสินให้กู้รายละ สองแสน บาท หรือว่าสินเชื่อสตรีทฟู้ดให้กู้รายละ สองแสน บาท จากธนาคารออมสิน หรือธนาคารออมสินปล่อยสินเชื่อสตรีทฟู้ดให้ผู้ประกอบการกู้ได้รายละ สองแสน บาทนะครับ ล่าสุดทางฝ่ายสื่อสารองค์กรธนาคารออมสิน กระทรวงการคลังนะครับ ได้มีการตรวจสอบประเด็นดังกล่าวแล้ว ก็พบว่าข้อมูลที่เพจ Facebook นำมาโพสต์นั้น ตลอดทั้งรายละเอียดประกอบในโพสต์นะครับ เป็นการนำข้อมูลบางส่วนของสินเชื่อสตรีทฟู้ดของทางธนาคารออมสินมาเผยแพร่ ซึ่งเป็นสินเชื่อของธนาคารออมสินจริงนะครับแต่ว่ามีการบิดเบือนข้อมูลให้มีการเปลี่ยนแปลงจากความเป็นจริงเช่นให้กู้รายละ สองแสน นะครับลงทะเบียนก่อนได้ก่อนออมสินช่วยเหลือ สองแสน อนุมัติง่ายแค่ทำตามขั้นตอนได้ทุกอาชีพพิมพ์โอเคไว้เดี๋ยวบอก ซึ่งข้อเท็จจริงก็คือสินเชื่อสตรีทฟู้ดนี่ก็เป็นเงินกู้ที่มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการขายอาหารหรือผู้ประกอบการขายอาหารว่างหรือว่าเครื่องดื่มหรือผู้ประกอบการตามห่วงโซ่อุปทานด้านอาหารอาหารว่างหรือว่าเครื่องดื่มซึ่งดำเนินการมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะครับนำไปลงทุนในการประกอบอาชีพเพื่อยกระดับมาตรฐานในการประกอบธุรกิจและเพื่อเป็นทุนหรือว่าเงินหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจโดยให้กู้ตามความจำเป็นและก็ความสามารถในการชำระคืนให้กู้สูงสุดนะครับอยู่ที่สามล้านบาทสามารถติดต่อขอใช้บริการสินเชื่อดังกล่าวที่ทางธนาคารออมสินสาขาที่อยู่ในพื้นที่ที่สถานประกอบการของผู้กู้ตั้งอยู่ไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนจองสิทธิ์ในการขอสินเชื่อล่วงหน้าและไม่มีการจำกัดวงเงินให้กู้เพียง สองแสน บาทแต่ประการใดนะครับในส่วนของการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อเป็นไปตามหลักเกณฑ์ระเบียบคำสั่งของทางธนาคารโดยขึ้นอยู่กับความจำเป็นและก็ความสามารถในการชำระคืนของผู้กู้และการพิจารณาให้กู้สินเชื่อดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการเชิญชวนให้กดโอเคหรือว่าโอเคตามที่สื่อโซเชียลนำมาโพสต์นะครับแต่ประการใดซึ่งข้อมูลที่มีการแชร์หรือว่ามีการโพสต์ในตอนนี้จึงเป็นข้อมูลที่มีการบิดเบือนนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลที่นำมาแจ้งมาบอกมากล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบกันก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ